ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรให้โอวาทส่งโตนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ตัวแทนจังหวัดยโสธรที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติเทื่อที่ 40 ฉลามเยาวชนเกม และก็การแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติเทื่อที่ 7 ข้าวหลามเกมนะครับ ก่อนเดินทางไปแข่งขันที่จังหวัดชลบุรีครับ ที่ห้องประชุมยศสุนทรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดยโสธร นายชาญชัย สอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยนายสัญชัย พัฒนวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ให้โอวาทส่งโตนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ตัวแทนจังหวัดยโสธร เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติเทื่อที่ 40 ฉลามเยาวชนเกม และก็การแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติเทื่อที่ 7 ข้าวหลามเกม ก่อนเดินทางนะครับไปแข่งขันที่จังหวัดชลบุรี สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดยโสธร เพิ่นได้ร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดยโสธร ได้ส่งนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ที่ผ่านรอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติเทื่อที่ 40 ฉลามเยาวชนเกม จำนวน 14 ชนิดกีฬา ประกอบไปด้วยกีฬาคาราเต้นะครับ จักรยานยนต์มอโตครอส โรลเลอร์สกี เทเบิลเทนนิสนะครับ ปั่นจักรีรัต มวยปล้ำในร่ม หาดชาย มวยไทยสมัครเล่นนะครับ มวยสากลสมัครเล่น ยกน้ำหนัก ฟุตซอลหญิงและก็ชาย และก็ฟันดาบสากล จำนวนนักกีฬาอยู่ที่ 80 คน หญิง 54 เจ้าหน้าที่และก็ผู้ฝึกสอนนะครับ 41 คน รวมทั้งสิ้น 175 คน โดยการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติเทื่อที่ 40 ระดับชาติ ฉลามเยาวชนเกม ขออภัยครับ ฉลาม ถูกแล้วครับ <laughs> เยาวชนเกม จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 มีนาคม ถึงวันที่ 3 เมษายน 2568 ณ จังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะ มาเบิ่งเรื่องของกีฬาอาวุโสแห่งชาติกันแน่นะคะ จังหวัดยโสธรก็มีจำนวน 5 ชนิดกีฬานำกัน ก็จะมีทางกีฬา ว่ายน้ำ ฟุตบอล รุ่นรีเจนนะคะ และก็เปตอง และก็มีกอล์ฟ และก็มีทางจำนวนนักกีฬาชาย 47 คน ผู้หญิง 15 คน เจ้าหน้าที่และก็ผู้ฝึกสอนอีก 11 คน รวมทั้งสิ้นก็อยู่ที่ 73 คน โดยการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติเทื่อที่ 7 ระดับชาติ ข้าวหลามเกมส์นะคะ จัดขึ้นระหว่าง 20 ถึง 26 เมษายน 2568 ณ จังหวัดชลบุรี โอกาสเดียวกันนี้ค่ะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร และก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ก็ได้กล่าวให้โอวาทพร้อมกับอวยพรแก่นักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ตัวแทนจังหวัดยโสธร ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ฉลามเยาวชนเกมส์นะคะ และก็การแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 7 ข้าวหลามเกมส์นะคะ ณ จังหวัดชลบุรี ให้ประสบความสำเร็จคว้ารางวัลกลับมา นอกจากนี้ก็ยังเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนชาวยโสธรส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกๆคนนั่นเองค่ะ รายการอีสานเช้านี้ก็ส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาที่จะไปแข่งขันในเทื่อนี้นำนะคะ